พี่มี่เคยทำอาชีพอะไรมาบ้างครับกว่าจะถึงมาจุดนี้
คือจริงๆอย่างหนึ่งที่บอกว่าไม่ลำบากแต่เราอยากได้ตังค์เนาะเราก็จะพยายาม
อืม
สอดส่องคุยกับคนมาตลอดว่ามันมีอาชีพอะไรบ้างวะที่สุขแล้วมันได้ตังค์ด้วย อาชีพแรกคือเพื่อนผมมาชื่อป๊อปนะครับนั่งอยู่ติดกันพ่อแม่ขี่มอเตอร์ไซค์รับจ้างอยู่หน้าวินโรงเรียนพร้อมพันธ์วิทยาก็คือหน้าโรงเรียนของเรานั่นแหละเขาบอกแม่งดีอย่างงู้นได้เงินอย่างนี้อะไรเงี้ยมันก็พูดทุกวันทุกวันทุกวันแล้วผมบอกแล้วมันยังไงเขาก็อธิบายวงจรให้ฟังหมดว่าไม่ต้องมีเสื้อวินสมัยก่อนเสื้อวินไม่ได้ฟรีแบบทุกวันนี้นะครับต้องเช่าจากใครสักคนหนึ่งเอาวันละ400
อืม อืม
300บางวินวันละไปหลายๆพันแล้วแต่นะครับแล้วก็ทำอย่างนี้ได้วันละเท่านี้วันละ1,000
โอ้
บาทโอ้โหผมฟังแล้วแบบหูผึ่งเลยนะแล้วผมคิดงานมันง่ายว่ะมันก็แค่ขี่มอเตอร์ไซค์ส่งคนในซอยอ่ะตรงนั้นมันจะมีห้างสมัยก่อนมีภัตตาคารตำหนักไทยมีห้างจัสโก้มีห้างโรบินสันอะไรแถวๆนั้นนะครับก็
อืม อืม อืม
area นะจะเป็น area ที่แค่วิ่งแค่นี้คุณวิ่งแค่ตรงปากทางแล้วก็วิ่งไปส่งที่ห้างอะไรประมาณนี้นะครับก็อันนี้ผมก็ทำมาพักหนึ่งแล้วคุณพ่อเหมือนที่บอกตั้งต้นว่าแกเป็นผู้จัดการภัตตาคารเนาะก็มีลูกน้องเยอะครับลูกน้องประมาณสัก500-600
โอ้
คนอะไรเงี้ยเป็นเด็กเสิร์ฟอะไรเงี้ย
อืม
เวลาเดินเข้าไปทุกคนก็จะสวัสดีครับผู้จัดการสวัสดีครับผู้จัดการแล้วพอลูกมาทำอย่างเงี้ยมันเหมือนแบบเฮ้ยไม่ได้มันเสียฟอร์มมันแย่มันไม่โอเคอะไรเงี้ยพ่อไม่โอเคพ่อก็เลยพยายามมา
อ๋อ
convince ผมว่าไปเรียนภาษาจีนไหมเผื่อเราจะได้กลับมาแล้วเป็นไกด์พ่อมีเพื่อนเปิดเจ้าของบริษัททัวร์เดินได้หลายแสนเลยนะหัวเราพอเราได้ยินว่าโอ้ยได้หลายแสนเราตอบตบปากรับคำเราไปไปไปอยากไปเมืองจีนอะไรเงี้ยนะครับ ก็ไปเสร็จไปเรียน2 ปีครึ่งกลับมาก็มาเป็นไกด์เป็นไกด์เสร็จก็ไม่ชอบอีกก็รู้สึกว่าตอนคิดว่ามันดีเพราะว่าได้เที่ยวทุกวันได้ตังค์ด้วยถามว่าตังค์ได้ไหมตังค์ได้นะครับตอนนั้นโชคดีคืออาชีพไกด์ตังค์ผมว่าค่อนข้างมันได้ไม่เต็มที่หรอกเพราะเลยยังไม่ได้เป็นไกด์เต็มตัวเป็นผู้ช่วยไกด์เนาะ
อืม อืม
แต่ว่าตังค์ดีละหมายถึงว่าจากคนไม่มีตังค์ได้เดือนหนึ่ง30,000อะไรเงี้ยรู้สึกว่าเฮ้ยเงินหาง่ายว่ะ
โหเยอะนะครับพี่ <chuckles>
ตอนนั้นเฮ้ยเงินมันหาง่ายว่ะมันก็แค่ไปพูดคุยกับคนมันก็มันง่ายรู้สึกง่ายตอนนั้นแล้วก็ยังไม่พอใจก็มาเป็นเซลล์ขายประกันบ้างขายรถบ้างผมก็ทำนู่นทำนี่ทำนั่นมาครับจนกระทั่งเขาเรียกว่ามาได้เงินจริงๆเนี่ยตอนอายุสัก18มั้ง18เนี่ยผมไปเป็นลูกจ้างบริษัทขายคอมพิวเตอร์เงินผ่อนกับโทรศัพท์มือถือเงินผ่อนครับแล้วก็โอกาสก็สบโอกาสก็ได้เปิดของตัวเองอายุ19นี่ก็มีเงินก้อนใหญ่ๆละ4
เออ อืม อืม อืม
ล้านบาทในปีแรก
โอ้โหพี่มี่เฮ้ย
ที่ทำ ใช่ใช่ใช่คือ
สุดยอดมากเลยนะครับเนี่ย <chuckles> โอ้โฮ
ไม่ได้เก่งไม่ได้เก่งนะครับตอนนั้นมันขาขึ้นแบบรุนแรงมากหมายความว่า
อืม
คือเขาก็ไม่รู้คนมาซื้อก็ไม่รู้เป็นเจ้าของร้านก็นึกว่าเป็นเด็กเฝ้าร้านเราก็พูดขายไปอะไรทำให้มันน่าเชื่อถืออะไรเงี้ยมันขายได้ปุ๊บสมัยนู้นคอมพิวเตอร์486
อืม
DX 400เนี่ยเครื่องละ49,000เงี้ยกำไรหมื่นกว่าบาทอะไรเงี้ยมันกำไรเยอะมากๆอ่ะแล้ว
โอ้โฮเยอะมากเลยนะครับสมัยก่อน
มันขายได้แบบ
อืม
มันแบบว่าถ้าเราพูดจาดีๆอะไรเงี้ยมันก็ขายได้เกือบจะ2วันเครื่องวันละเครื่องอะไรเงี้ยมือถือก็กำไรเยอะโนเกียรุ่นเก่าๆเลย101กำไร
อืม
6,000 บาทเนี่ยคือซึ่งมันไม่มีแล้วในวันนี้คุณขายคอมพิวเตอร์คุณกำไรหลักร้อยขายมือถือคุณกำไรหลักแบบมันน้อยมากคือตอนนั้นมันเป็นช่วงแรกจริงๆช่วงแบบช่วง
อืม น้อยมาก <chuckles>
early มากแล้วผมเป็นคนที่เขาเรียกไงสนใจเรื่อง technology เนาะผมชอบมากมันตอนนั้นมันเริ่มจากอย่างนี้ว่าเราชอบคอมพิวเตอร์เราชอบพวกนี้ครับแล้วมันก็เลยได้เงินมาจากตรงนั้นแต่ว่าโชคไม่ดีคือได้มาเสร็จปุ๊บไม่นานจากนั้นมันก็เป็นปีต้มยำกุ้งพอดีแล้ว
อ๋อปีต้มยำกุ้ง
มันไม่ดีสองเรื่องนะครับเรื่องที่หนึ่งคือได้เงินมาเยอะเนี่ยอาม่าผมเคยพูดแล้วแต่ผมฟังแล้วผมไม่เข้าใจเขาบอกว่าถ้าคุณรวยก่อน30อ่ะมันจะไม่สามารถรักษาความสำเร็จได้ต้องรวยหลัง30อาม่าพูดคำนี้แต่ตอนนั้นผมฟังแล้วแปลว่าอะไรวะไม่เห็นจะจริงเลยไม่เชื่อแต่ตอนเวลาเราเด็กมากๆเราหาเงินได้ครับความคิดหรือว่าความนิ่งมันจะตอนนั้นพี่ยอมรับพี่ไม่รู้เรื่องอ่ะแต่สำหรับน้องๆตอนนี้อาจจะฉลาดแล้วนะพี่รู้สึกว่ามันตอนนั้นมันมั่นใจตัวเองอ่ะพูดไม่ถูกมันเหมือนว่าโอ้โหอายุ19หาเงินอย่างนี้ได้เดี๋ยวจะต้องหาได้เยอะแบบเยอะมากๆแน่ๆนึกออกปะคือเหมือนว่าอยากซื้ออะไรก็ซื้อเราก็เริ่มซื้อรถซื้อคอนโดซื้ออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ตอนนั้นแต่งงานด้วยแล้วก็ใช้เงินแบบเยอะทำได้2ปีที่ดีๆอ่ะก็อาจจะสมมติว่าได้เงินสัก
อื ม อืมๆๆ อืม อืม
7-8 ล้านบาทใช้ไปสัก 3-4 ล้านแล้วก็พอมันล้มไปก็คือโดนกระทบ40กว่าไฟแนนซ์ล้มกว่าจะได้เงินคืนอะไรต่างๆนะครับมันก็มีปัญหา 2-3 เรื่องก็เลยหมดตัวรอบแรก
อืม
อันนั้นคือหมดตัวรอบแรกจากการทำธุรกิจก็รู้ว่า
อืมหมดตัวด้วย
หมดครับหมดเพราะว่าตอนนั้นเหมือนว่ามันมีไฟแนนซ์ที่ปล่อยคอมพิวเตอร์กับโทรศัพท์มือถือเงินผ่อนแล้วผมไปขายเนี่ยมันบวกราคาได้เยอะเวลาขายผ่อนแต่เวลาเราขายสมมติว่า
อืม
คุณดีมาซื้อคอมพิวเตอร์ไป 50,000 บาทเนี่ยสิ่งที่ผมทำคือผมเก็บงวดแรกจากคุณดีมาเว้ยสมมติว่า 2,471 บาทที่เหลือผมต้องไปตั้งเบิกแล้วมันก็จะมีเวลา7 วัน14วันอะไรเงี้ยแล้วเวลาเราขายดีไอ้ตัวเลขก้อนนี้มันจะใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นนึกออกปะ
อืม อืมเข้าใจครับพี่
เหมือนยอดขายเราดีแต่ว่าเรามีกำไรที่รอจะเบิกเยอะเลยนะแต่พอมันล้มปุ๊บมันกลายเป็นมันงงๆแล้วผมไปที่บริษัทเขาก็ปิดป้ายแล้วก็เราก็ซึ่งมันคืออะไรวะ
อืม
ไม่เข้าใจต้มยำกุ้งเรายังเด็กมากแล้วบอกมันคืออะไรวะแล้วพ่อเราก็ตกงานโอ้ทุกอย่างมันดูวุ่นวายภัตตาคารก็ปิดอันนั้นเข้าใจวิกฤตครั้งแรกแต่ยังไม่ได้อยู่ตลาดหุ้นนะแต่รู้สึกว่าโอ้โหน่ากลัวมากอะไรเงี้ยแล้วก็กลับมาอยู่บ้านอยู่สัก2
อืม อื ม
ปีไม่ได้ทำอะไรมาก 2-3 ปีแล้วก็หางานนู่นงานนี่ก็ยังจับทิศจับทางไม่ถูกก็ไปเป็นไกด์บ้างบางครั้งนิดๆหน่อยๆเพื่อหาเงินเลี้ยงตัวแต่ว่ายังไม่พอเพียงเท่าไหร่แล้วก็สุดท้ายก็ไปดูหนังที่อิมพีเรียลลาดพร้าว ไปดูเสร็จแล้วก็เห็นคนต่อคิวอะไรก็ไม่รู้อยู่ในซุ้มซุ้มหนึ่งมันเยอะมากคนแม่งเป็นแบบ40คน50คนเยอะมากอ่ะผมคิดว่าคืออะไรวะเดินเสร็จอ๋อเขาเล่นเกมกันผมก็เกมอะไรวะเกมคอมพิวเตอร์แล้วคอมพิวเตอร์มาต่อแลนกันแล้วก็เล่น StarCraft กันตอนนั้นผมก็คิดในใจบอกเฮ้ยถ้าคนมันต้องการเยอะขนาดนี้ผมทำเป็นแล้วผมมีคอมพิวเตอร์เหลืออยู่ผมเจ๊งหมดนะแต่ผมเหลือคอมพิวเตอร์อยู่บ้าง
อืม
คือไม่เหลือเงินแล้วนะ <laughs> เหลือของอยู่นิดๆหน่อยๆก็เลยเอาของมาแล้วก็ไปยืมเงินคนมาบ้างนะครับเพื่อซื้อ
อา
LAN card ซื้ออุปกรณ์แล้วก็ผมก็เปิดร้านที่อิมพีเรียลลาดพร้าวนั่นแหละ8เครื่องแล้วก็ทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆมันก็เลี้ยงตัวได้เดือนหนึ่ง
โอ้โฮ
20,000 30,000 40,000 จนกระทั่งมีไอเกมหนึ่งมาที่ชื่อ Half-Life Counter Strike ครับไม่รู้น้องนีทันหรือเปล่าเนาะ
อืม อันนี้ผมไม่น่าจะทันครับพี่ <chuckles>
Half-Life Counter Strike เป็นเกมแบบยิงปืนสู้กันเป็น multiplayer พอมันมาปุ๊บอันนั้นเปลี่ยนชีวิตเลย
อ๋อยิงปืน อ๋อ Multiplayer
คือแบบว่าจากเดือนหนึ่งได้ไม่กี่หลักหมื่นอ่ะมันก็ขึ้นมาแบบเดือนหนึ่งได้หลักหลายๆแสนบาท โอ้คนมาเล่นเยอะแบบเยอะมากครับคือเกมมันแบบเล่นแล้วติดมันกำลังเป็นกระแสแล้วมันเล่นที่บ้านไม่ได้เพราะคุณต้องมาเชื่อมเพื่อจะเล่นกับเพื่อนๆที่ร้านอะไรอย่างเงี้ยอ่ะอันนั้นก็โตโตโตมาเรื่อยๆจนรู้สึกมันก็รู้ดีว่ะอันนี้แล้วก็สักพักก็มีช่วงดาว
อืม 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 พอเห็นภาพครับ
คือเขาเล่นไปเรื่อยๆเขาก็เบื่อเบื่อเสร็จก็มี Ragnarok ที่กำลังดังๆใน mobile เนี่ยครับ
อ๋อใช่ครับใช่
ตอนนั้น มันเข้าไปเล่นในคอมพิวเตอร์มันก็ดังมากอีก ผมก็กลับมาได้อีกเดือนละ
อืม
3-4-5 แสนอีกก็คือมันจะเป็น loop ของมันอะไรอย่างเงี้ยรอบหลังที่เก็บตังค์ได้แล้วเก็บตังค์มาได้ประมาณ10
โอ้โฮ <chuckles>
ล้านบาท แล้วก็มีบ้านมีคอนโดเคลียร์หนี้หมดมีรถมีทุกอย่างที่ควรจะมีหมดแล้วอะไรเงี้ยก็เหลือเงิน10 ล้านอันนี้เรื่องราวก็ก่อนมาเล่นหุ้นก็คือประมาณนี้เลยแต่ตอนมี10ล้านนี่คิดว่ารวยแล้วว่ะคิดแบบรวยนะคิดแบบ10ล้านเยอะแล้วว่ะแล้วก็
อืม อืม ตอนนั้นก็รวยนะพี่มี่ <chuckles>
รวยตอนนั้นคิดว่า10ล้านคือแบบผมว่ารู้ว่ามีคนมีเงินเป็นร้อยล้านพันล้านหมื่นล้านนะถามว่ารู้ไหมรู้นะแต่ถามว่าเชื่อไหมว่าคนธรรมดาจะรวยได้อะตอนนั้นไม่เชื่อ
เออ อืม อืม
ตอนนั้นผมคิดว่าเป็นไปไม่ได้หรอกมันจะเป็นไปได้ไงวะถ้าเราไม่มี
อืม
connection เราไม่มีฐานธุรกิจเดิมเราไม่มีอะไรโอ้โห50ล้านเนี่ยเก่งแล้วสำหรับคนทั่วไปสำหรับพ่อค้า100ล้านนี่คือเต็มที่ในใจคิดนี้นะครับก็คิดอย่างนี้ว่าอันนี้เป็นก้าวแรกแล้วแล้วเราก็ยังอายุแบบไม่ได้เยอะมาก20ปลายๆอะไรเงี้ยเฮ้ยอย่างนี้ใช้ได้ละอะไรเงี้ยแล้วก็พอดีเกมมันก็
อืม อืม
down ลง มีบอร์ดแบนเข้ามามีอินเทอร์เน็ตเข้ามาผู้คนก็ย้ายไปเล่นอินเทอร์เน็ตที่บ้านกันเพราะพ่อแม่ก็ไม่อยากให้ลูกมาอยู่ที่ร้านเกมเพราะมันมั่วสุมจริงๆนะครับต้องบอกว่า
อืม อืม
มันก็จริงอ่ะมันก็จริงมันก็มีคนขายยาเสพติดมีอะไรที่มันมั่วสุมจริงๆนะตอนนั้นอะไรเงี้ยแต่ตอนนี้มันก็จบแล้วแหละแล้วคนผู้ปกครองก็อยากให้กลับไปเล่นที่บ้านผมก็เริ่มรู้ทรงก็ขายกิจการออกไปหมดใช่ไหม
อืมใช่ครับพี่มี
แล้วก็หางานทำต่ออยู่ว่าจะทำอะไรก็มีที่บ้านทำแหนมเนืองทำหมูยอก็ไปส่งไปช่วยเขาบ้างขับรถไปส่งตามลูกค้าอะไรต่างๆแต่ตอนนั้นก็รู้สึกว่ายังหาอะไรไม่เจอจนกระทั่งไปเจออาจารย์นิเวศนี่แหละครับ ไปเจอที่เอสพนาดแล้วพอฟังอาจารย์พูดเรื่องหุ้นแล้วผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่น่ายากเว้ยฟังแล้วแบบชอบแล้วก็รู้สึกอาจารย์แบบอธิบายได้ตรงไปตรงมาแล้วฟังง่ายแล้วมันถูกจริตอะไรเงี้ยครับก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเอาดีกว่าซึ่งจริงๆปีที่เข้ามานั้นก็เป็นปีที่โชคดีนะครับเป็นปีที่แบบที่จะเกิดวิกฤตเศรษฐกิจอีกรอบหนึ่งพอดี
อืม อืมพอดีเลยนะครับพี่มี่
คือผมโดนมารอบหนึ่งรอบหนึ่งต้มยำกุ้งคือปี
<chuckles> เออ เออ
40 ใช่ไหมครับ หลังจากนั้นผมก็ไปทำขายร้านเกมอะไรมาจนถึงมาเจออีกทีหนึ่งก็คือ 2008 อะไรเงี้ย 1997 มา 2008 ก็
อื ม
10 ปี 11 ปีพอดีก็แต่เข้าไปเสร็จอะโดนก่อนเลยครับ
อืมโดนไปเท่าไหร่ครับพี่มี่ตอนนั้น
คือผมใส่ไปครึ่งหนึ่งก่อนผมโดนไปประมาณมากกว่าครึ่งนะครับแต่ตอนสุดท้ายที่เห็นนี่คือประมาณครึ่งหนึ่งของครึ่งอ่ะแต่ว่าเรายังไม่ได้ใส่เงินทั้งหมดไงเราใส่ไปครึ่งหนึ่งแล้วมันขาดทุนไปครึ่งหนึ่งแต่ตอนนั้น
อืมๆๆ อืม
กินข้าวไม่ลงแล้วรู้สึกแบบเงินล้านเราไม่เคยใช้อ่ะผมไม่เคยขับรถแพงๆไม่เคยใช้ของดีๆอ่ะเรารู้สึกประหยัดอ่ะแต่มันหายไป
อืม
2-3 ล้านนี่เรารู้สึกว่าทุกข์มากอะไรเงี้ยแต่โชคดีของผมก็คือว่ายังเหลือเงินสดอยู่ครึ่งหนึ่งแล้วหลังจากนั้นเนี่ยมันเริ่มเข้าใจศึกษาตลาดมาอยู่สักเกือบปีละเข้าใจแล้วว่าระบบการทำงานมันเป็นยังไงการวิเคราะห์ธุรกิจมันดูยังไง
อืมอืม อืม
PE PBV อะไรเป็นยังไงแต่จริงๆไม่ได้เข้าใจเท่าตอนนี้นะครับแต่เหมือนว่าเราเริ่มเข้าใจระดับหนึ่งละ
อืม
เราก็เลยเอาเงินอีก5ล้านใส่ลงไปในตำแหน่งที่อาจจะแถวแถว400กว่าจุด ไม่ได้โลสุดนะมันก็300
โอ้โฮ
400 500ผมซื้อหลายทีก็คือเรา400กว่าจุดแล้วกัน ก็คือได้เพิ่มพอร์ตลงไปแล้วมันก็เลยเปลี่ยนชีวิตขึ้นมาอะไรเงี้ย
โอ้โฮ